ดาเรียเชฟรุกภรรยาอ๋อมอรรคพันธ์เตรียมบินกลับบ้านเกิดกีตาร์สิริพิษจัดปาร์ตี้เลี้ยงส่งอวยพรเดินทางปลอดภัยแฟนคลับแห่ถามจะกลับมาไทยไหมคนสนิทออกมาตอบแล้ว นับตั้งแต่วันที่พระเอกชื่อดังอ๋อมอรรคพันธ์นมาศได้เสียชีวิตในวัย 39 ปี เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2567 ด้วยโรคมะเร็งจนถึงตอนนี้นับเป็นเวลาเกือบ 3 เดือนแล้ว หากใครติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของดาเรียเชฟรุกสาวต่างชาติภรรยาของอ๋อม ก็จะเห็นคลิปต่างๆที่แฟนสาวได้พร่ำบ่นว่าคิดถึงคนบนฟ้าที่จากไปแล้วอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพในร้านอาหาร โดยมีเพื่อนร่วมวงการคนสนิทของอ๋อมอย่างกีตาร์สิริพิษวิมโลโนดร่วมเฟรมอยู่ด้วย ซึ่งดาเรียได้ระบุข้อความในแคปชั่นว่า "It is a good time thank you all" มันเป็นช่วงเวลาที่ดีเสมอขอบคุณทุกคน ทำเอาหลายคนสงสัยว่าดาเรียกำลังจะไปไหน หรือไม่ทำไมถึงเขียนข้อความแบบนี้ นอกจากดาเรียจะโพสต์ภาพในอินสตาแกรมของตัวเองแล้วกีตาร์สิริพิษก็ได้โพสต์ภาพจากปาร์ตี้เดียวกันลงในไอจีของตัวเอง พร้อมระบุข้อความว่าเดินทางปลอดภัยนะคะลูกสาว เป็นเหตุให้แฟนคลับของอ๋อมอรรคพันธ์หลายคน เข้าไปถามหาว่าดาเรียจะเดินทางไปที่ไหน และจะกลับมาประเทศไทย หรือไม่ซึ่งกีตาร์ได้ตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าภรรยาของอ๋อมแค่เดินทางกลับบ้านเกิดที่โปแลนด์ในระยะสั้นๆ และจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยอย่างแน่นอน ด้าน FC ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจ พร้อมอวยพรให้ดาเรียเชฟรุกเดินทางอย่างปลอดภัย และขอบคุณกีตาร์ที่คอยดูแลแฟนสาวของอ๋อมเป็นอย่างดีมาตลอด ซึ่งดาเรียได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวเช่นกันว่าซีเฟนเพื่อช่วยตอกย้ำว่าการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่การโบกมือลาประเทศไทยอย่างที่ใครคิด และเธอจะรีบกลับมาที่นี่อย่างแน่นอน